สตาร์ทซอลซอฟกลิ่นปาก ยาสีฟันซอลเฟรชอย่าคิดว่าเค็ม เฟรชเต็มเต็ม
เอ้ยขอบใจมากนะลูกปัดที่ให้เฮียติดรถมาด้วยรถเฮียพัง
ต่อไปคิดเงินนะเฮีย
อ้าวเฮ้ยแบงค์วันนี้ไปออดิชั่นมาไม่ใช่เหรอทำไมนั่งหน้าซึมเป็นส้วมซึมงี้วะ นะไอ้นี่มองตาขวาง
ผมไปออดิชั่นมาแล้วครับเฮียแต่ผู้กำกับเขาไม่ยอมเลือกผมฮะเขาบอกว่า
เออ เออ
มีรถขยะมาคว่ำในปากแบงค์ครับเฮีย
เฮ้ย พูดแรงไปหน่อยเปล่าวะเมื่อว่าเด็กเฮียอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
นั่นสิครับเฮีย
ไหนเฮียดมดิ
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
ฉลามกัดคายแล้วโอ้โหช่วงนี้ไปทะเลบ่อยมากเลย ไอ้บ้าเหม็นขนลุกเลย
หูยแบงค์ก่อนไปออดิชั่นนี่แกไปกินขยะเปียกมาปะเนี่ยปากเหม็นมากเลยอะ
เออ
ขยะปงขยะเปียกบ้าอะไรลูกปัดเราแปรงฟันทุกครั้งก่อนออกออดิชั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้เคลียร์ ทุกครั้งหรือทุกวัน
ทุกครั้งเลยครับเฮียแปรงทุกวันก็เปลืองยาสีฟันตายดิฮะ
โอ้โหสบายใจเลยเด็กกูนี่ไอ้แบงค์ฟังเฮียพูดดีๆนะเว้ยนี่คนเราเนี่ยมันควรต้องแปรงฟันทุกวันอย่างน้อยวันละสองครั้งแปรงมากๆไปเลยบ่อยๆไปเลยไม่ต้องกลัวเปลืองยาสีฟันฟันจะได้สะอาดเหงือกจะได้แข็งแรงเข้าใจเปล่าโอ้โหนี่เฮียว่าเปลี่ยนยี่ห้อยาสีฟันด้วยดีกว่านี่ อ่ะเอานี่ไปใช้ ยี่ห้อนี้นะมี hypertonic salt เป็นเกลือที่เข้มข้นบริสุทธิ์ใช้แปรงทุกวันจะช่วยดูแลเหงือกให้แข็งแรงฟันสะอาดและที่สำคัญหอมสดชื่นไม่มีกลิ่นปากด้วย
ใช้แล้วฟันดีขึ้นจริงๆเหรอครับเฮีย
ดีสิปะโถดีไม่ดีดูนี่ลูกปัดยิ้มโชว์สิลูกอุ้ยสว่างตาเกือบบอด
โอ้โห สว่างวาบขึ้นตาจริงๆด้วยโหเฮียของดีจริงผมขอใช้สักหลอดนะครับเฮีย
จัดไป คนบ้าแล้วแปรงฟันทุกครั้ง
ผมนี่ขอขอบคุณเฮียมากครับที่แนะนำให้ผมไปใช้มาพอผมใช้เนี่ยรู้สึกว่าฟันขาวสะอาดขึ้นมากเลยครับเกลือนี่มันดีจริงๆครับเฮีย
โอ้โหไม่ต้องชมเฮียขนาดนั้นเฮียรู้ว่าเฮียเป็นคนดี
ผมไม่ได้ชมเฮียครับ
อ้าว
ผมชมนี่ต่างหากครับ
โอ้ยนี่พูดไม่เคลียร์
เออว่าแต่เฮียกับลูกปัด ใส่แว่นกันแดดทำไมครับแดดข้างนอกมันร้อนแรงมากเลยครับเฮีย
ใช่แดดข้างนอกมันแรงแรงเฮียสู้แสงไม่ไหวก็เลยหยิบแว่นขึ้นมาใส่อ่ะ
อ๋อ ผมไปนั่งกันนะครับ
ตามสบายตามสบายเออ ขาวแหละเออ
เฮีย ทำไมเฮียไม่บอกไอ้แบงค์ไปตรงๆล่ะว่าที่เราใส่แว่นอะเพราะฟันมัน
เอาตรงๆเฮียไม่กล้าคุยกับมันตรงๆหรอกนะเพราะว่าเฮียกลัวเฮียตาบอดอ่ะโอ้โหดูสิฟันขาวสะอาดไม่มีกลิ่นปากเลยขนาดเนี้ย นี่นี่ เอานะทนเอาหน่อยเดี๋ยวเราก็ชินตาเราก็สู้แสงไปเองแหละ
ของจริงนะเฮีย
Start Salt Stop กลิ่นปาก ยาสีฟัน Salt Fresh อย่าคิดว่าเค็ม Fresh เต็มเต็ม